สวัสดีครับท่านผู้ชม บ้านเมืองในสถานการณ์โรคโควิดระบาด จะไปไหนมาไหนก็ลำบาก แต่เมื่อใครจำเป็นต้องไปก็ต้องไปอยู่ดี ผมเองก็รวมอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย เมื่อเร็วๆนี้ก็ต้องเดินทางไปงานของญาติที่ต่างจังหวัด ระยะทางก็ไกลจึงแวะพักระหว่างทางอยู่บ้าง ในช่วงขากลับกทม.นอกจากจะแวะพักแล้ว ผมยังเก็บบรรยากาศของที่พักมาด้วย พร้อมกับจัดทำเป็นเส้นทางท่องเที่ยวกับสถานที่ซึ่งเคยไปมาก่อนหน้านี้ เผื่อใครสนใจครับ ที่แวะพักก็คือที่หัวหิน ซึ่งก็ไม่ไกลจากกทม.สักเท่าไหร่ สามารถไปเช้ากลับเย็นยังทัน แต่ผมตะลอนขึ้นมาจากทางใต้ เหนื่อยจากการเดินทางไกล จึงตัดสินใจแวะพัก โดยเลือกพักบนเนินเขา ริมเส้นทางหมายเลข 2043 ก็เส้นทางที่เข้าเมืองหัวหินทางถนนเพชรเกษมช่วงบายพาสนั่นแหละครับ ที่พักถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อ หัวหินโฮมฮิลอะไรประมาณนี้ สามารถมองเห็นวิวเมืองหัวหินบางส่วนในมุมสูงได้อย่างใกล้ชิด บรรยากาศน่าพักไม่น้อยเลย และนี่คือบรรยากาศบริเวณที่พักที่ผมเก็บมาฝากทุกๆคนจะน่าพักหรือไม่ในความรู้สึกของท่าน ก็ตามแต่ความชอบส่วนตัวนั่นแหละนะ ราคาช่วงที่ ผมแวะพักจะอยู่ในอัตรา 600 บาทต่อคืน แต่ไม่รวมอาหารเช้า การกินอาหารในแต่ละมื้อก็ต้องขับรถลงไปทางตัวเมืองสัก 3-4 กิโลเมตรก็มีให้เลือกเยอะแยะ ไปครับ เราไปชมบรรยากาศกันต่อเลยครับ นี่เป็นบริเวณทั่วๆไปของรีสอร์ท ตัวอาคารจะวางตัวอยู่ตามริมผาเป็นส่วนใหญ่ พื้นที่จึงเปิดโล่งให้เรามองเห็นตัวเมืองได้ถนัดตา ส่วนเรื่องจุดชมวิวเมือง ถ้าหากท่านไม่ได้พักแต่อยากแวะชม ท่านก็สามารถไปชมได้ที่เขาหินเหล็กไฟ ที่นั่นชมวิวเมืองได้ดีกว่าตรงนี้มากนัก คือชมได้แทบตลอดเมืองนั่นแหละครับ ส่วนที่พักที่นี่ชมได้ประมาณซีกหนึ่งของเมือง เขาหินเหล็กไฟระยะทางจากที่นี่ไปก็ไม่เกิน 3 กิโลเมตร หรืออยากจะไปเที่ยวสวนสัตว์หัวหินก็น่าจะประมาณ 9 กิโลเมตร เข้าไปดูในห้องพักกันครับ ห้องพักเขาก็กว้างขวาง มีเครื่องอำนวยความสะดวก ตามมาตรฐานของที่พักทั่วไปครบครัน ที่เป็นไฮไลท์ของที่พักก็คือ ระเบียง ด้านหลังที่พักนี่แหละครับ ที่เราสามารถชมวิวเมืองหัวหินได้ ส่วนห้องน้ำห้องท่า ก็เป็นแบบด้านบนเปิดโอเพ่นเวลาเราอาบน้ำก็รู้สึกโปร่งโล่งตาอาบไปพลางแหงนหน้าดูท้องฟ้าไปพลางได้บรรยากาศดีเหมือนกัน ตรงระเบียงที่พักลมแรงนั่งสบาย สามารถชมวิวเมืองหัวหินได้กว้างไกลที่สำคัญ ในยามที่อากาศดีเราจะมองเห็นทะเลสีครามสวยงาม ตึกสูงๆไกลๆมุมนั้นก็ น่าจะเป็นทางไปเขาเต่าประมาณนั้น พักที่นี่ถ้าโชคดี ท่านอาจจะได้เจอนกด้วยนะครับผมโชคดีหน่อยได้เจออยู่2ตัวน่าจะเป็นพวกแซงแซวแล้วก็นกยูงน่าจะเป็นนกยูงพันธุ์ไทย วิวทิวทัศน์เมืองก็สวยงามตระการตา นั่งรับลมเย็นๆจิบอะไรเย็นๆชมวิวไปเรื่อยๆก็เพลินได้เหมือนกันสำหรับผมก่อนกลับกรุงเทพก็แวะไปอ่างเก็บน้ำเขาเต่าอยู่ครู่หนึ่ง แต่ถ้าจะลองทำเป็นไกด์สำหรับคนสนใจเอาตามภาพที่ผมพอมีอยู่ก็จะได้เส้นทางท่องเที่ยวดังต่อไปนี้นะครับคือลงจากที่พักเราก็ไปเที่ยวในเมืองเที่ยวตามสถานีรถไฟหรือไปที่ตลาดเก่าของเขาไปหาอะไรทานอิ่มหนำกันดีแล้วเราก็ไปลงทะเลกัน ทะเลเราอาจจะไปนั่งเรือ ไปเดินเล่นหรือไปนั่งกินอาหารตามริมชายหาดก็ได้บรรยากาศดีเหมือนกันครับหรือจะไปขี่ม้าก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนชายหาดที่นี่ทรายเขาก็สวยงามครับในยามปกติผู้คนก็จะมากมาย จากทะเลเราก็ไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำเขาเต่า อ่างเก็บน้ำเขาเต่าเนี่ย ก็อาจจะไปตกปลาหรืออะไรก็แล้วแต่ความชอบนะครับ อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ถ้าจำไม่ผิดคืออ่างเก็บน้ำอ่างแรกของประเทศไทยเลยนะครับ อาจจะดูไม่กว้างขวางเหมือนกับอ่างเก็บน้ำในรุ่นหลังๆแต่ก็สวยน่าชมอยู่เหมือนกัน จากนั้นเราก็อาจจะไปขึ้นเขาตะเกียบ ระหว่างทางก็แวะชมชายหาดหัวหินในมุมสูงกันสักครู่ แต่ก็ต้องระวังพวกลิงไว้ให้ดีนะครับ อาจจะไม่กัดแต่ก็รบกวนเราพอสมควร กลับจากเที่ยวทะเล ก่อนค่ำเราก็มาชมวิวยามค่ำคืนอีกสักครู่ ก็ได้บรรยากาศอีกอารมณ์หนึ่ง เช้าขึ้นมาถ้าจะชมอาทิตย์ขึ้นที่นี่ ในวันที่ผมไปพักผมมองไม่เห็นนะครับ เพราะมีป่ามันบังอยู่ แต่ถ้าใครอยากเที่ยวทะเลที่วนอุทยานปราณบุรี ไปถึงให้เช้าตรู่สักหน่อย รอชมตะวันขึ้น ระยะทางจากที่พัก <coughs> ถึงทะเลก็ประมาณ 30 กิโลเมตร กะเวลาเอาว่าจะออกเวลาไหนดี ไปชมตะวัน ชมหาดเล่นน้ำ จากนั้นค่อยไปเดินป่าชายเลนเข้าไปศึกษาธรรมชาติในเส้นทางเดินป่า ที่มีทางเดินสะดวกสบาย ถ้าใช้เวลาและชมอย่างไม่รีบเร่งผมว่าทั้งเพลิดเพลินทั้งได้ความรู้เรื่องป่าชายเลนและชีวิตสัตว์เป็นอย่างดี เสร็จจากนั้นเข้าเมืองแวะชมอุทยานราชภัฏก่อนกลับก็ได้อีกสักแห่ง ซึ่งก็อยู่ในเส้นทางกลับเข้าเมืองนั่นแหละครับ หรือหากต้องการไปไหว้หลวงปู่ทวดที่วัดห้วยมงคล ก็เดินทางไปอีกสัก 25 กิโลเมตร จากวัดห้วยมงคลกลับถึงวงเวียนใหญ่สำหรับวัดห้วยมงคล ผมมีภาพเก่าไปสักหน่อย จึงไม่ได้เอามาใส่ไว้ตรงนี้ ขออภัยด้วยนะครับ จากวัดห้วยมงคลกลับถึงวงเวียนใหญ่กรุงเทพ ระยะทางประมาณ 200 กิโลเมตร ก็ใช้เวลาเดินทางไม่เกิน 3 ชั่วโมงครับ เราสามารถคำนวณได้ว่าเราควรจะออกจากวัดสักเวลาเท่าไหร่ ถึงกรุงเทพตอนไหน อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน ก็เช่นเคยนะครับ ก่อนจากกันรบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ หรือกดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะครับ ขอบคุณมากๆครับ